รายงานผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นายณกฤษ จำปีพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะไทร ประวัติส่วนตัวผู้ขอรับการประเมิน นายณกฤษ จำปีพันธ์ อายุ 37 ปี ภูมิลำเนา เกิดที่ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประวัติการรับราชการ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคลองเคียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา 24 เมษายน พุทธศักราช 2562 ย้ายกลับภูมิลำเนา ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านดินแดงน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ วันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ได้เลื่อนวิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ และในวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน บรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเกาะไทร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ รวมอายุราชการ 9 ปี 10 เดือน การประเมินสัมฤทธิผล ระยะเวลา 6 เดือน ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ตัวชี้วัด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำไปสู่การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เป็นไปตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้ความร่วมมือของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้านกระบวนการ PLC เพื่อปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อหาแนวทางแก้ไข และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสื่อและนวัตกรรมของครู รวมทั้งการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลของการจัดการเรียนรู้ครูในสถานศึกษา อันนำไปสู่การยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน การยกระดับคุณภาพตามมาตรฐานของสถานศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน อันเป็นปัจจัยสำคัญสูงสุดในการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่บังคับบัญชาบุคลากรในสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ภายใต้หลักธรรมาภิบาล โดยมอบหมายภาระงาน 4 ฝ่ายอย่างเป็นระบบ นำไปสู่กระบวนการทำงานเป็นทีม เพื่อบรรลุเป้าหมายของภารกิจงานแต่ละฝ่าย ส่งเสริมครูและบุคลากรของสถานศึกษา ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนที่หลากหลาย โดยเฉพาะด้านเกษตรกรรม จนได้รับคัดเลือกเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรของอำเภอเหนือคลอง ทำให้โรงเรียนบ้านเกาะไทรมีแปลงเกษตรที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญที่ส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผ่านการรับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากหลายภาคส่วน ควบคู่กับการสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนา เพื่อยกระดับและต่อยอดการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผลทำให้นักเรียนและโรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง เป็นระบบ และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เรียนได้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการนำแพลตฟอร์มดิจิทัลขับเคลื่อนการบริหารงาน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ผ่านระบบการจัดข้อมูลโดยใช้ระบบเทคโนโลยี เช่น การจัดทำปฏิทินปฏิบัติงานผ่าน Google Calendar ภายใต้คอนเซปต์ 4W Who What When Where หรือการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศผ่าน Google Drive ภายใต้คอนเซปต์ Drive in my hand in anywhere and anytime ข้อมูลอยู่ในมือของเราทุกที่และทุกเวลา โดยมีแนวทางการปฏิบัติงานภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ทำให้สามารถขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัย ส่งผลให้ภาระงานต่างๆ มีระบบและประสบความสำเร็จได้ในเวลาอันรวดเร็ว องค์ประกอบที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากภาคีเครือข่ายในทุกกิจกรรม โดยข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้นักเรียนและครูเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา หรือกิจกรรมสำคัญในชุมชน ทำให้โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษา ของขวัญ ของรางวัล หรือปัจจัยสำคัญในการดำเนินงานของสถานศึกษา นอกจากนี้ ข้าพเจ้าเองยังมีส่วนร่วมในการกุศล ทั้งการร่วมบริจาคข้าวสารสิ่งของให้ผู้ยากไร้ในชุมชน หรือกิจกรรมเครือข่ายฟุตบอลการกุศล กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาจังหวัดกระบี่ โดยเฉพาะกลุ่มเพชรประกาศใสที่ข้าพเจ้าเป็นประธานกลุ่มฟุตบอลการกุศล นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งคณะทำงานจากหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ตามภารกิจสำคัญต่างๆขององค์กร องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทั้งในรูปแบบการประชุม อบรม สัมมนา แบบออนไซต์และแบบออนไลน์ ในหัวข้อที่เป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษา หรือในการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานวิชาชีพของตนเอง ทำให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีความรู้ ความเข้าใจ แนวทางในการดำเนินงานของสถานศึกษาในด้านต่างๆได้อย่างถูกต้อง สามารถขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีศรีเหนือคลอง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาจังหวัดกระบี่ เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช 2567 อันเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างมีประสิทธิภาพจนเกิดประสิทธิผล รายงานผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประกอบการประเมินสัมฤทธิผลระยะ 6 เดือน ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 กิจกรรมการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นป. 1 ถึง 3 ได้แก่ เด็กหญิงสิตานันท์ เอ๋งล่อง และเด็กหญิงภัทรกัน หลานสัน ผลงานที่เกิดกับครู ครูผู้สอนได้รับรางวัลครูดีศรีเหนือคลอง ประเภทครู เนื่องในโอกาสวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้แก่ คุณครูยุพาวดี ชูศรี ครูผู้สอนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นป. 1 ถึง 3 ได้แก่ คุณครูชุลีพร กิจชู และคุณครูเบญจวรรณ สมเศรษฐ์ ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเกาะไทร ได้ดำเนินการกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว สู่การรับการประเมินระดับทอง โรงเรียนบ้านเกาะไทร ได้ดำเนินการกิจกรรมกลุ่มยุวเกษตร สู่ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2567 ผลการทดสอบระดับชาติ ด้านคณิตศาสตร์ และด้านภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลงานที่เกิดกับตนเอง คณะทำงานโครงการอบรมพัฒนาครูผู้ช่วยสู่การเป็นครูมืออาชีพ คณะทำงานโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนผลงานทางวิชาการ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ผ่านการอบรมพัฒนาสมรรถนะทางด้านภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐาน CEFR ระดับ A1 ได้รับรางวัลครูดีศรีเหนือคลอง ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2567